เครื่องซีลสูญญากาศบ้าอะไรซีลได้ แปดร้อย ถุงต่อชั่วโมงกำลังผลิตโคตรเยอะแถมอายุการใช้งาน สิบ ปี วี ซี ซี ศูนย์ห้า เครื่องซีลระดับอุตสาหกรรม เครื่องนี้เป็นระบบฝาโยกทำงานอัตโนมัติปิดฝาปุ๊บซีลปั๊บเดี๋ยวทำให้ดู คนหนึ่งซีลอีกคนหนึ่งเรียงอีกคนหนึ่งซีลอีกคนหนึ่งเรียงบอกเลยว่ากำลังผลิตเนี่ยทวีคูณแน่นอนโคตรเร็วประหยัดเวลาประหยัดแรงประหยัดต้นทุนกำลังผลิตสูง แปดร้อย ถุงต่อชั่วโมงเครื่องเดียวจบเหมาะมากสำหรับโรงงานผลิตที่ต้องการจำนวนเยอะๆนี่แถบซีล สิบ มิลเนียนๆเลยครับนี่คือปั๊ม vacuum ขนาดใหญ่ให้ไปเลย สอง ตัวมอเตอร์เป็นทองแดงแท้ของดีไม่มีเสื่อมไม่มีช็อตระวังทองแดงปลอมจะผงเปียกแห้งซีลได้หมดดูห้องซีลเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ไม่มีสนิมไม่มีรั่วแน่นอนเราจะซีลบล็อกข้าว สามสิบ โลไม่ถึง ยี่สิบ นาที SGE มีขายบล็อกข้าวหลายขนาดด้วยครึ่งโล หนึ่ง โลและ ห้า กิโลโคตรใหญ่ก็มีการซีลหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถวางบล็อกข้าวได้ถึง แปด อันไปเลยครับปิดฝาบอกเลยว่าไม่มีเครื่องไหนกำลังผลิตเยอะได้กว่านี้อีกแล้วทาดาแป๊บเดียวครับ สามสิบ โล แน่นๆ สวยๆ เลยครับ ตั้งตาม shelf มีให้เลือกหลายขนาด รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม